ดูนะ เดี๋ยวนะเด็กๆยังไม่เห็นเรานะยังไม่เห็นเรานะ ดูนี่นี่นี่ นี่ ดูเด็กๆเขาทำอะไร นี่ครับซูมหน่อย อ๋อนี่ครับ อ๋อทำว่าวเสร็จเมื่อกี้ลองเลยนะครับลองเลย นี่ทดลองเลย ดูซิว่าจะขึ้นหรือเปล่า ดูซิว่าจะขึ้นหรือเปล่า โอ้โหขึ้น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 โอ้โห หัวทิ่มเลย โอ้คอตกเลยครับนี่คอตกเลยครับ ว่าวหัวทิ่มก็คอตกเลยครับ เดี๋ยวดูสิเด็กๆเขาจะแก้แบบไหนครับ อันนี้เขาเรียกว่าวอะไรฮะว่าวปากกระเป้าหรือเปล่า ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องว่าวนะ ปักเป้าหรือเปล่าครับ หรือว่าหางมันจะยาวเกินไปเนาะ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวดู อีกรอบนึงว่าอะไรอ๋อขึ้นแล้ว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 ทิ่มอีกแล้วนะครับทิ่มอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่แต่ก็ไม่ลดละความพยายามครับ นี่คอตกก็จริงครับแต่ไม่ลดละความพยายามครับดูสิ คนหนึ่งก็ชักครับแน่คนหนึ่งก็ ถือว่าวนะครับ เอาลองใหม่ลองใหม่ครับลองใหม่ ลองใหม่ครับ ขึ้นแล้ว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  <laughs> โอ้คราวนี้ไม่ตกครับไม่ตกครับดูครับไม่ตกครับโอ้เก่งมากเลยไม่ตกนะครับไม่ตกนะครับดูฮะโอ้โห รอบที่สามไม่ตกนะครับแต่มันติดครับติดครับติดหางนะครับ <laughs> ติดนะดู ติดครับ ดูใกล้ๆดีกว่าตอนนี้เด็กๆรู้ตัวแล้วแหละ Angin ke mana angin? Angin pergi kau ni? Eh? เอาลองใหม่ลองเปลี่ยนทิศทาง สงสัยว่าทิศทาง ไม่ถูกนะ เอาลองทิศทางใหม่อ๋อขึ้นแล้ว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 โอ้โหลงแล้วครับลง โอ้โห สงสัยมันจะอาบน้ำนะ นี่ ก่อนขึ้นอาบน้ำให้มันหรือยัง ฮะ ยังเหรออ๋อมันดู มันเลยไป <laughs> นี่ครับ มันก็เลยวิ่งไปหาน้ำครับโอ้โห นี่โชคดีนะน้ำไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าแล้งนะครับดูฮะแห้งหมดเลยนะครับ ปกติน้ำจะเต็มนะจะล้นเลยนะครับ หางหลุดแล้วหางหลุดแล้ว หางหลุดแล้ว เอาหลุดกี่ท่อนกี่ท่อนอ๋อหลุดหมดแล้วหลุด แสดงว่ามันอยากอาบน้ำจริงแหละนี่ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ เอาลองแบบไม่มีหาง เอาลองแบบไม่มีหางใช่ไหม เอาลองแบบไม่มีหางใช่ไหม แบบหางมันไม่ขึ้น โอ้ โอ้โห เฉี่ยวหัวนิดเดียวครับ เป็นไง หางกี่เม็ดนี่ หางกี่เม็ด ฮะ 5 เม็ดได้นี่ แล้วจะแก้ยังไงนี่ Nak แก้ke mana ni?
ต่อใหม่
ต่อใหม่ แล้วมันไม่ขึ้นนี่จะแก้ยังไง ฮะ แก้ไง ฮะ ไม่รู้ อ๋อ ต้องไปถามผู้ใหญ่นะ นู่น ผู้ใหญ่อยู่นู่น ไปถามเลยไป เปาะยาอยู่นู่น ไปถามเลย ไปเลย ไปถามเลยไป